สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวภาพยนตร์ Predator Badlands นะ ก็มาช้าหน่อยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้กิ่งก็ค่อนข้างจะรอคอยเลยนะ เพราะว่าเป็นผู้กำกับคนเดียวกับที่กำกับ Prey นะคะ ซึ่งเป็นหนังแฟรนไชส์ Predator ที่ไม่ได้ลงโรงใหญ่นะ แต่ว่าลงทางสตรีมมิ่งเรียกได้ว่าหนังเรื่อง Prey เนี่ยค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในเรื่องของเสียงวิจารณ์นะ ก็เลยทำให้ผู้กำกับแดน แทชเทนเบิร์กนะคะ ได้ทำโปรเจกต์ต่อนะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ลงทางสตรีมมิ่งดิสนีย์อย่าง Predator Killer of Killers นะ ซึ่งจะเป็นแอนิเมชันนะคะทำให้เราเนี่ยได้รู้จัก วัฒนธรรมของเหล่า Predator หรือที่เรียกว่าเยาจาเนี่ยมากขึ้นนะ ซึ่งในหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ลงโรงใหญ่นะ ได้ทำหนังใหญ่เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ทำออกมาได้สนุกตื่นเต้นเลยทีเดียวนะ แล้วก็มีความแบบแหวกแล้วก็แปลกในการที่จะเล่าเรื่อง Predator ที่ต่างจากก่อนหน้านี้ที่เคยเล่ามาเนี่ย เราจะจำกันได้นะคะว่าภาคต้นฉบับที่อาร์โนลด์ ชวานสเนเกอร์เป็นคนแสดงเนี่ย คนค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะ แต่ว่าหนังเรื่องถัดๆมานะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนักนะ ทั้งในแง่ของความชอบของคนดูนะคะ รวมถึงในเรื่องของเสียงวิจารณ์ด้วยนะ ซึ่งกิ่งเองนะคะก็ดูแต่ว่าไม่ได้ชอบมากในภาคอื่นๆเนาะก็จะมีชอบภาคแรกนั่นแหละนะคะ แล้วก็ Prey เนาะที่ลงทางสตรีมมิ่ง คราวนี้พอมาถึง Badlands นะคะ เราจะได้เห็น Predator ในอีกแบบรูปแบบหนึ่งเลยนะ ได้เห็นดาวของเขาด้วยนะคะ รู้สึกว่าจะชื่อว่า Yautja Prime หรือยังไงเนี่ยนะ ดาวที่พวกเขาอยู่ได้เห็นวัฒนธรรมของพวกเขามากขึ้นนะคะ ว่าแบบอยู่กันยังไงนะแล้วก็มีการแบบเหมือนสลับเปลี่ยนมาเล่าในมุมมองที่พระเอกเนี่ยแทนที่จะเป็นมนุษย์กลายเป็น เยาจาแทนนะดังนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นนักล่าอย่าง Predator เนี่ยในมุมมองที่มีความแบบลึกทางอารมณ์มากขึ้น มากกว่าเป็นนักฆ่าเลือดเย็นที่แบบ มีอุปกรณ์ทันสมัยมีอาวุธที่แบบโหดนะคะกับ skill โหดๆเนี่ยมันจะไม่ได้แค่นั้นนะเราจะเห็นมุมมองในเชิงแบบ emotional มากขึ้นเนาะก็คลิปนี้จะมีการ spoil เนื้อหานะคะ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูมาก่อนนะก็ตัวภาพยนตร์นะคะ ก็จะมีการเปิดตัวเล่ามาตั้งแต่ดาวที่ชาวเยาจาเนี่ยอยู่นะเขาก็เป็นชนเผ่าที่มีความแบบ ชนเผ่านักล่าจริงๆอ่ะคือมีความต้องแกร่งต้องเก่งอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยที่ชื่อเด็กเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในเยาจาที่ ออกมาตัวเล็กกว่าคนอื่นๆ คือเรียกว่ามีแบบสภาพที่แบบไม่ได้เหมาะกับการเป็นผู้ล่ามากนักอะไรประมาณนั้นเนอะ ซึ่งในวัฒนธรรมของ เผ่าเยาจาเนี่ยนะคะ เขาก็จะ ไม่ ให้คนที่แบบอ่อนแอเนี่ยแบบอยู่นะ เหมือนประมาณว่าไม่สามารถแบบเป็นนักล่าได้นะคะ ก็จะต้องแบบตายไปคืออันนี้มันก็เป็นส่วนผสม คล้ายๆสัตว์เหมือนกันนะ เพราะว่า สัตว์เนี่ยเวลาถ้าสมมติว่าคลอดออกมาไม่ค่อยสมประกอบเนี่ยเผ่าหรือฝูงเนี่ยก็จะทิ้งเลยนะคะก็คือทิ้งให้ตายนะเพราะว่าถือว่าแบบไม่แข็งแรงพอที่จะแบบเป็นผู้รอดชีวิตไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งแน่นอนว่าเผ่ายาวจาเนี่ยเป็นเผ่านักล่าเขาก็ไม่อยากให้มีคนที่แบบ อยู่ในสภาพที่อ่อนแอด้วยสภาพร่างกายที่เล็กกว่าคนอื่นๆเนาะแต่ว่าด้วยว่าพี่ชายของเด็กเนี่ยก็พยายามที่จะปกป้องแล้วก็ช่วยให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองนะคะก็คือจะให้เขาเนี่ยไปที่ดาวดาวหนึ่งก็คือดาวเกนนานะซึ่งเป็นดาวที่เรียกว่าโอ้โห โหดเลยนะคะคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดาวเกนนาเนี่ยคือพร้อมจะฆ่าชีวิตได้อยู่ตลอดเวลานะไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ ต่างๆนะคะรวมถึงสัตว์ที่โหดที่สุดที่ยังไม่เคยมีใครแบบกำราบได้ก็คือคาริสนะ ดังนั้นเนี่ยพี่ชายก็พยายามปกป้องเขาแล้วก็ให้เขาได้ไปพิสูจน์ตัวเองที่ดาวนี้นะคะแต่ว่าพ่อของเขาเนี่ยก็ต้องการให้พี่ชายเขาอะฆ่าตัวพระเอกก็คือเด็กเนาะแต่พี่ชายอะเลือกที่จะช่วยเด็กออกมาก็เลยกลายเป็นว่าถูกฆ่าแทนนะโอ้โหเรียกว่าฉากนี้นี่เห็นความแบบ emotional ของ Predator มากขึ้นเลยนะคะในมุมมองที่แบบปกติจะเป็นมุมมองของมนุษย์เนอะอันนี้ก็คือสลับมาเล่า ทางฝั่งของ Predator หรือยาวจานะคะซึ่งพ่อของเด็กนะคะก็เลยส่งเด็กเนี่ยไปที่ดาวเกนนานั่นแหละนะไม่รู้ว่านะเหมือนส่งไปตายมากกว่า <laughs> มากกว่าจะส่งไปพิสูจน์ตัวเองนะ ซึ่งพอพระเอกไปที่ดาวนี้นะคะไปถึงก็โอ้โหเจอของเลยนะคะโดนนกจิกตั้งแต่บนฟ้าเลยเรียกว่าตกลงมาไม่เป็นท่านะแต่ว่าเขาก็ด้วยแบบ skill ดีจริงๆแล้วคือมีความสามารถแหละเพียงแต่ว่าแค่ตัวเล็กเท่านั้นเองนะก็แบบพยายามแบบต่อสู้ดิ้นรนนะคะแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากหุ่น AI ที่เป็นหุ่นสังเคราะห์ของบริษัทเวแลนด์ยูทานินะ ในหนัง Predator เรื่องนี้นะคะก็จะมีการแบบเชื่อมโยงไปถึงบริษัทเวแลนด์ยูทานิคอร์ปอเรชั่นซึ่งตัวบริษัทเนี้ยมันจะไปโผล่ในทุกๆจักรวาลเอเลี่ยนเลยนะก็คือเอาส่วนผสมจักรวาลเอเลี่ยนเนี่ยมาเชื่อมกับจักรวาล Predator นะคะ ซึ่งหุ่น AI เนี่ยนะคะก็มีชื่อว่าเทียนะซึ่งมีหุ่นที่เป็นเหมือนแบบฝาแฝดหน้าเหมือนกันเลยนะคะก็คือเทสลาซึ่งตัวเทียเองเนี่ยก็คือโดนสัตว์บนดาวนั้นทำร้ายแล้วก็ ถูกแยกร่างออกเป็นสองส่วนก็เหลือแค่ท่อนบนอย่างเดียวนะ เธอเนี่ยก็ต้องการคนมาช่วยเหลือนะคะเพื่อที่จะกลับไปหาเทสลาซึ่งเป็นหุ่นสังเคราะห์เหมือนกันนะคะที่ทำงานร่วมกับเธอเพียงแต่ว่าเธอเนี่ยจะเป็นสายทำงานในแลบส่วนตัวเทสลาเนี่ย ที่เป็นเหมือนฝาแฝดเหมือนพี่น้องกันเนี่ยก็คือเป็นหุ่นที่ทำงานภาคสนามนะก็จะมีความแบบดุดันมากกว่าอะไรประมาณนั้นเนอะส่วนเธอนี่ก็คืออารมณ์แบบช่างจ้ออะไรประมาณนั้นนะก็พยายามหาทางเอาตัวรอดนะคะด้วยการ ให้เด็กเนี่ยมาช่วยนะแล้วเธอก็จะช่วยเด็กในการที่จะตามหาตัวคาริสนะคะตอนแรกเด็กก็จะไม่ยอมให้ความร่วมมือนะแต่ด้วยความที่ว่าเจอพิษของตัวดอกไม้อ่ะแล้วก็แบบขยับตัวไม่ได้นะคะเขาก็เลยต้องให้ ตัวเทียเนี่ยมาช่วยเหลือนะซึ่งเทียเองเนี่ย ก็ช่วยจัดการไอ้เจ้านกยักษ์ตายไปนะคะแล้วเด็กเนี่ยก็เลยแบบแบกเธอไปด้วยแล้วก็มองว่าเธอเนี่ยเป็นแบบหนึ่งในเครื่องมือไม่ได้เป็นการช่วยกันล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า Predator หรือเยาจาเนี่ยเขาก็จะล่าเดี่ยวนะเขาก็จะไม่มีการแบบ ล่าเป็นทีมเหมือนหมาป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ในหนังเนี่ยก็จะมีการเทียบการล่าแบบฝูงหมาป่านะคะก็คือเทียเนี่ยเขาพูดขึ้นมานะว่าที่โลกของเขาเนี่ยมันจะมีการล่าแบบฝูงหมาป่าที่แบบช่วยกันนะจ่าฝูงเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่เก่งที่สุดแต่เป็นคนที่สามารถปกป้องฝูงของตัวเองได้นะก็ทำให้ตัวเด็กซึ่งเป็น Predator เนี่ยมีความแบบมีมุมมองที่แปลกใหม่ไปจากเผ่าพันธุ์ตัวเองอันนี้อันเป็นจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ส่วนตัว AI เราก็เห็นมาหลายเรื่องแล้วนะคะในหนังเอเลี่ยนเราจะเห็นว่า ตัว AI มันสามารถคิดได้เองนะ ถึงแม้ว่าจะมีการ โปรแกรมพื้นฐานมาโดยมนุษย์นะคะแต่ก็สามารถที่จะแบบพัฒนาความคิดไปได้ในการที่แบบเอาตัวรอดเนอะเซียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่เหมือนเรียนรู้การอยู่แล้วก็ล่าร่วมกับเผ่าเยาจาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นภัยที่ต้องระมัดระวังนะบริษัทเวแลนเนี่ยเป็นบริษัทที่สำรวจไปที่ดาวต่างๆนะคะ ไม่ได้เก็บไปแค่เอเลี่ยนนะแต่ว่า พยายามเก็บสัตว์จากต่างดาวรวมถึงพืชอะไรต่างๆกลับไปศึกษาทดลองด้วยนะ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่เป็นภัยคุกคามที่ต้องระวังเนี่ยก็คือเผ่าเยาจาเนี่ยแหละนะ พอทั้งคู่ร่วมกันนะคะก็แบบเรียกว่าผนึกกำลังเลยนะแม้ว่าเทียนเนี่ยจะมีแค่ครึ่งตัวแต่ก็โอ้โห ฤทธิ์นี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ ถือว่าโหดทั้งคู่นะคะแต่ว่าคนที่แบบ โหดเอาเรื่องนะก็คือเทสลาค่ะคือเทียเนี่ยเขาไปจนเจอแบบเจอ เขาเรียกอะไรอะเจอยานสำรวจของเธอเนอะแล้วก็เธอก็ติดต่อ กับเทสลาได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเทสลาเนี่ยก็พาหุ่น AI มันจะมี2ตัวนะในเรื่องนี้ตัวละครไม่ค่อยเยอะหรอก ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นเหมือนแบบ กาดคนคอยแบบคุ้มครองนะคะเป็นหุ่นผู้ชายซึ่งแบบหน้าตาก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือมากับยานสำรวจของเวแลนนะคะ ซึ่งพอเทียเนี่ยได้ติดต่อไปเทสลาก็มารับตัวเทียนะ และเทียเนี่ยก็เลยบอกให้พระเอกหรือเด็กเนี่ยหนีไปนะคะเพราะรู้ว่าต้องโดนจับแน่ๆนะต้องโดนเทสลาจัดการแน่ๆนะคะแต่ว่าเด็กก็ไม่หนีนะก็สู้กันกับคาริสนะคะจนแบบรู้ว่าอ๋อไอฤทธิ์ของคาริสเนี่ยมันโหดตรงที่ว่ามันไม่ตายว่ะมันแบบ งอกใหม่ได้ตลอดเลยอะในทุกอวัยวะเลยนะคือตัดคอตัดอะไรมันก็ไม่ยอมตายนะคะ สุดท้ายเนี่ยเทสลาเนี่ยก็คือใช้อาวุธของเยาจาเนี่ยแหละของเด็กที่เอามาด้วยนะ เอามาจัดการตัวคาริสนะคะเหมือนแบบ freeze เอาไว้แล้วก็จับตัวไปนะ สุดท้ายก็คือโดนจับกันไปหมดนะคะ ตัวเทียแล้วก็รวมถึงเด็กด้วยนะแต่เทียเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเด็กนะคะเพราะรู้ว่าตัวเทสลาเนี่ยจะเอาเด็กไปทดลองเนาะ ก็เลยช่วยให้เด็กหนีออกไปได้ นะแล้วตัวเองเนี่ยก็คือถูกจับมาที่ฐานนะคะ ก็จะส่งกลับไปนั่นแหละส่งกลับขึ้นยานของเวแลนด์กลับไปแต่ก่อนนั้นเนี่ย เด็กเนี่ยเขาก็เหมือนตัดสินใจนะว่า จะกลับมาช่วยเทียนะคะก็เลยไปรวบรวมอาวุธของตัวเองที่ยาน รวมถึงอาวุธที่แบบเป็นอาวุธชีวภาพเป็นทั้งสัตว์ นะคะแล้วก็เป็นพืชที่แบบ รู้ฤทธิ์และก็เลยเอามาใช้เป็นอาวุธนะนี่อารมณ์แบบบทมันสลับกันเลยนะปกติมนุษย์จะต้องเป็นคนแบบเอาตัวรอดใช่ป่ะอันนี้สลับกันกลายเป็นเยาจานี่แหละ ต้องเป็นแบบ ผู้ถูกล่าแทนแล้วก็ต้องพยายามเอาตัวรอดให้ได้นะคะความสนุกมันก็คล้ายๆกับ Predator ฉบับก่อนหน้านี้นะแต่แค่สลับบทกันเท่านั้นเองนะคะซึ่งแม้ว่าเทสลาเนี่ยจะแบบโอ้โหอย่างโหดเลยนะมีอุปกรณ์หุ่นยนต์ผู้ช่วยอะไรต่อมีอะไรนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยเด็กก็สามารถที่จะแบบเด็กกับเทียนะก็ช่วยกันต่อสู้จนเอาชนะมาได้นะคะแล้วก็สามารถปล่อยตัวคาริสออกมาได้ซึ่งเราจะรู้ในภายหลังนะว่ามันจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งลืมเล่านะคะเป็นแบบตัวเล็กๆคล้ายๆแบบคล้ายๆลิงอ่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นลูกของคาริสนะตัวเด็กพระเอกเนี่ยก็เหมือนแบบจับได้ว่าเอ้ยว่าอ๋อไอตัวบัตที่แบบมาช่วยกันเพื่อเอาตัวรอดเนี่ยก็คือลูกของแคลิสนั่นเองนะก็เลยจัดการปลดปล่อยสัตว์ร้ายอย่างคาลิสออกมาก็คือไม่ฆ่าเนอะ อันนี้ก็คือเรียกว่า เปลี่ยนไปเลยนะดาวมฤตยูนี้นะคะเปลี่ยนเด็กเปลี่ยนความคิดของเด็กอย่างมากเลยทั้งในเรื่องของการล่าแบบล่าเดียวในแบบที่ชาวเผ่าเยาจาเนี่ยเป็นคนที่แบบปลูกฝังมาว่าต้องเป็นแบบนี้แต่ตอนเนี้ยกลับมาล่าแบบเป็นทีมนะเหมือนฝูงหมาป่าอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็กลับไปที่ดาวของตัวเองกลับไปหาพ่อของเขานะพร้อมกับตัวเทียแล้วก็บัตด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่เราคาดเดากันได้นะว่าเขาต้องกลับไปแก้แค้นให้พี่เขาแน่ <laughs> ก็ไปซัดกับพ่อตัวเองแล้วก็ฆ่าพ่อตัวเองตายนะคะ แต่ว่าในตอนจบนะ ก็มียานลำหนึ่งมาตอนแรกเราก็เดาเอ๊ะใคร ปรากฏว่าเด็กบอกว่านั่นแม่ฉันเอง <laughs> ซึ่งเราก็แบบอยากจะรู้เหมือนกันนะเพราะว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า เอ้ย Predator นี่มันมีแบบเพศเมียหรือเปล่าวะมีผู้หญิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะก็ไม่แน่นะถ้ามีภาคต่อนะคะเราอาจจะได้เห็นยาวจาในฉบับที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะว่าเฮ้ยจะเป็นสไตล์นักล่าโหดเหมือนกันไหมนะคะเพราะเท่าที่เห็นเหมือนจะมีแต่ผู้ชายไหม ประมาณนั้นนะถ้าหนังนะคะสามารถทำรายได้ได้ดีอะกิ่งก็คิดว่าทาง 20 อะก็น่าจะให้ผู้กำกับแดนเนี่ยได้ทำภาคต่อลงเป็นแบบหนังใหญ่ อีกสักภาคหนึ่งอย่างแน่นอนนะต้องมารอดูรายได้กันนะคะแต่สำหรับเสียงวิจารณ์เนี่ยโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะคะแนนโดยรวม Rotten อยู่ประมาณ 80 กว่าๆนะคะ ตอนเปิดตัวนะ ประมาณ 80 กว่าๆถือว่าโอเค อาจจะน้อยเหมือนจะน้อยกว่า Prey นิดหน่อยนะ แต่ว่าก็ใกล้เคียงกันก็ถือว่าอยู่ในระดับดีนะคะทำออกมาไม่แย่นะ เหมือนภาคก่อนๆบางภาคนี่คือแบบโอ้โหน่าเบื่อจัดนะ <laughs> แต่ว่าผู้กำกับแดนนี่สามารถแบบดึงเอาแฟรนไชส์ Predator เนี่ย ทำให้คนแบบกลับมาสนใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือถ้าใครต้องการความมันเนี่ยเข้าไปดูได้เลยนะ สนุกนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีติดนิดหน่อยตรงที่พอมันไม่มีตัวละครมนุษย์อะความเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย ความเชื่อมโยงระหว่างคนดูที่เป็นมนุษย์อย่างเราอะมันก็จะมีน้อยลงนิดหน่อยนะ ตรงเนี้ยมันก็จะแบบทำให้เราไม่ได้รู้สึกลุ้นเอาใจช่วยเท่า Prey หรือ Predator ฉบับ แรกที่แบบมนุษย์กับเยาจาสู้กันอะไรประมาณนั้นและก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่เยาจาเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดได้เพราะปกติแพ้ตอนจบตลอดนะ แพ้มนุษย์ตอนจบตลอด แต่คราวนี้นี่คือด้วยความเป็นพระเอกไงแล้วเป็นผู้ถูกล่าแทนที่จะเป็นผู้ล่าใช่ไหม ก็เลยรอดในตอนจบนะคะสำหรับกิ่งนะก็ยังอยากดูภาคต่ออยู่นะ หรือว่าจะออกมาเป็น แอนิเมชันอีกสักรอบก็ได้นะคะ ใครยังไม่ได้ดูแอนิเมชัน Killer of Killers ก็ลองไปหาดูนะ กิ่งว่ามันสนุกดีนะแล้วก็ เป็นเหมือน 3 เรื่องราว แล้วก็มาบรรจบในเรื่องราวตอนสุดท้ายนะคะ ยังไม่ spoil แล้วกันถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูได้ในดิสนีย์นะคะ เพื่อนๆใครดูมาแล้วนะคะ รู้สึกเป็นยังไงกันบ้างนะกับ Badlands นะคะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยมาว่ากันมาด้านล่างได้เลยนะ แล้วถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามเอาไว้นะ และกิ่งนะคะก็จะเอาหนังแล้วก็ซีรีส์เนี่ยมารีวิวแล้วก็คุยสปอยให้เพื่อนได้ฟังกันอีกนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ